นี่นะครับทองแดงล้วน ถาดน้ำถอดได้ โอเคนะ วัสดุแข็งแรงทนทาน โอ้โห แจ๋วว่ะ เย็นนะเย็นแต่ว่าเย็นแบบไม่แสบผิวนี่แปลกเหมือนกันเนี่ยชอบจริงๆไดกิ้นเนี่ยเย็นแบบหรูหรานะและแล้วผมก็ได้มันมาครอบครองจนได้นะครับกับแอร์ที่ผมชอบมากๆและผมใฝ่ฝันว่าปีนี้ผมอยากจะได้มันมาติดตั้งในบ้านเอามาใช้มากๆเหลือเกินนะครับเพราะรุ่นนี้เนี่ยนอกจากจะราคาถูกมากๆมันยังประหยัดไฟมากๆทนทานมากๆแล้วก็รับประกันยาวนานมากๆต้องรุ่นนี้เท่านั้นเลยนะครับ Daikin Max Inverter Star Series รุ่นนี้ KQ Series หรือชื่อเต็มๆของมันคือ FTKQ-Y Series แอร์ใหม่ของปี 2024 นี้ สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมและก็ทีมงาน Airservice กันอีกครั้งนะครับคลิปนี้จะไม่ได้อยู่แค่ผมอย่างเดียวนะครับยังจะมีเจ้านี่แอร์ที่ผมจะมา unbox รีวิวแกะกล่องใช้จริงทำไมผมถึงอยากได้รุ่นนี้ทำไมผมถึงบอกว่ารุ่นนี้จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ขายดีมากๆในปีนี้อย่างแน่นอนอย่างแรกเลยนะครับราคามันจับต้องง่ายเพราะราคามันถูกมากๆแต่ในความถูกของมันเนี่ยมันประหยัดไฟเบอร์ 5 แบบ 1 ดาวนะครับทุกคนเขาบอกว่าความประหยัดไฟของมันเนี่ยกินไฟเริ่มต้นวันละประมาณ 19.25 บาทเท่านั้นนะในราคาที่มันโคตรถูกแบบนี้นะครับนอกจากที่มันจะประหยัดไฟเบอร์ 5 แบบ 1 ดาวแล้วเนี่ยมันยังมี powerful mode หรือโหมดทำความเย็นอย่างรวดเร็วซึ่งมันตอบโจทย์ประเทศไทยประเทศไทยอากาศมันร้อนถูกไหมเข้ามาในห้องเนี่ยบางทีเปิดแอร์เนี่ย5นาที10นาที15นาทีเนี่ยแอร์ยังไม่เย็นเลยแต่รุ่นนี้เขาบอกว่ามีโหมดที่สามารถกดเข้าไปเป้งเข้าไปแล้วเนี่ยมันสามารถทำความเย็นลดอุณหภูมิภายในห้องลง10องศาภายใน1นาทีรุ่นนี้ทำได้ตอบโจทย์ประเทศไทยมากๆแล้วยังมี Coanda Air 4 ที่สามารถส่งลมเลี่ยเพดานให้มันไม่โดนตัวซึ่งอันนี้ผมชอบมากๆอยู่แล้วคนที่ดูคลิปของผมจะรู้เลยว่าผมเป็นคนที่ขี้หนาวมากๆและไม่ชอบให้แอร์โดนตัวรุ่นนี้แหละผมชอบแบบอยากจะได้มันมามากๆและวันนี้ผมก็ได้มันมาแล้วส่วนเรื่องความทนทานเนี่ยไม่น่าจะต้องพูดเยอะเพราะเขาได้มาตรฐานจากญี่ปุ่นแอร์รุ่นนี้มาตรฐานญี่ปุ่นความทนทานมันเหนือชั้นมากๆอยู่แล้วอันนี้เราไม่ต้องพูดถึงมันเยอะแต่แค่ความทนทานมันยังไม่พอรุ่นนี้ยังมีการรับประกันที่ยาวนานมากขึ้นอีกด้วยแบบว่า5ปีแผงวงจรแผงคอยเย็น5ปีเอาไปเลย5ปีรุ่นนี้ราคาเบาๆสุดยอดมากๆวันนี้ผมจะมา unbox รุ่นนี้ติดตั้งรุ่นนี้รีวิวใช้จริงรุ่นนี้เอาแบบลึกๆกันไปเลยนะใครที่อยากจะรู้ว่าถาดน้ำมันถอดได้หรือเปล่าวัสดุข้างในมันเป็นอย่างไร อันนี้เดี๋ยวทำให้ดู ใครที่อยากรู้ว่า Lizard Proof Design ที่เขาบอกว่าป้องกันจิ้งจกป้องกันแบบไหนหน้าตามันเป็นแบบไหน อันนี้เดี๋ยวทำให้ดู ใครที่อยากรู้แล้วฟังก์ชันมันเป็นยังไง มันทำความเย็นได้จริงไหม มันส่งลมเลียบเพดานมันเป็นอย่างไร ดีไซน์มันเป็นแบบไหน คลิปนี้ทำให้ดูทั้งหมด แล้วใครที่อยากรู้ว่าหลังจากที่ติดตั้งไปใช้งานจริงเนี่ย มันจะดีจริงหรือเปล่า มันจะเงียบจริงหรือเปล่า มันน่าใช้จริงหรือเปล่า คลิปนี้ผมจะแกะให้ละเอียดละเอียดมากที่สุดแบบลึกแบบสุดๆไปเลย ทุกคนจะได้รู้พร้อมๆกันแต่ก่อนที่จะไป unbox แกะกล่องทำทุกอย่างอย่าลืมนะครับ Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปดีๆแบบนี้นำเสนอสิ่งดีๆแบบนี้ให้ทุกคนต่อๆไปด้วย แล้วก็ใครที่อยากเป็นกำลังใจให้เราเพิ่มเติมนะครับ สามารถไปกด Super Thanks ข้างล่างตรงนี้ได้เลยนะครับอ่ะไม่ต้องเสียเวลาเราไปแกะกล่องเลยดีกว่าครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับ ผมแกะมาแล้วเรียบร้อยตอนนี้เนี่ย ดูสิ น่าสนใจมาก เดี๋ยวผมจะถอดแอร์ body ออกมา แล้วดูซิว่าข้างในมันเป็นยังไงบ้าง วัสดุมันทนทานหรือเปล่าฟิลเตอร์มันเป็นยังไงอะไรแบบไหนให้หมดเลย แล้วก็เดี๋ยวจะมาดูตรงชุดคอยล์ร้อนด้วยว่าตัว Lizard Proof Design ที่เขาบอกว่ากันจิ้งจกเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมขอเวลาแกะอีกสักแป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวมาเจาะลึกกันทีละนิดกันไปเลยดีกว่า สำหรับการถอดก็ง่ายมากนะครับ เพียงแค่ เปิดขึ้นมา ขันสกรู2ตัว เรียบร้อย อ่ะ ปิดลง งัดข้างบนเบาๆ งัดขึ้น กึบกึบ ตึ๊บ อ่ะ เรียบร้อย ค่อยๆ ดันมันออกมานะเรียบร้อยแล้ว1ชิ้น อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวจะมาดูกันหน่อยซิตรงนี้เป็นอย่างไร อ่ะ มาดูตรงนี้ ถาดน้ำทิ้งถอดได้ไหม จริงๆ ถาดน้ำทิ้งรุ่นนี้ถอดได้ แต่จะต้องขันสกรูตรงนี้2ตัว ที่มันล็อกอยู่นะครับ ส่วนฝั่งนี้ไม่ต้อง เดี๋ยวผมจะขันออกมาให้ดูเลยดีกว่า นี่ว่ามันถอดได้แบบไหน และเดี๋ยวยังมีข้างใต้อีก2ตัวตรงนี้ นี่ คือถ้าสมมุติว่าคุณมีช่างอ่ะมันจะไม่มีปัญหาเลย แต่ถ้าคุณทำเองก็อาจจะลำบากนิดนึง นี่ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคไหม ถอดมาได้เรียบร้อยแล้ว นี่ดูข้างในเอาให้แบบลึกๆ ปึ๊บ เป็นอย่างไร ดูตรงตัวแผง อันนี้ผมแกะออกมาหมดเลยนะ อันนี้ใส่เข้าไปง่ายมาก ไม่ยาก ดันเข้าไป นี่ ตัวแผง เป็นทองแดงนะครับ ทองแดงล้วน ตรงนี้เขามีพลาสติกให้ด้วยนะ อันนี้น่าจะเป็นการกัน นี่มีพลาสติก นี่นะครับ ทองแดงล้วน ถาดน้ำถอดได้ โอเคนะ วัสดุแข็งแรงทนทาน โอ้โห แจ๋วว่ะ อ่ะ แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าแล้วตรงชุดคอยล์ร้อนเนี่ย ไอ Lizard Proof เนี่ย มันเป็นแบบไหน อ่ะ แล้วเดี๋ยวผมจะมาแกะชุดคอยล์ร้อนดูไอตัวกันจิ้งจกหรือที่เขาบอกว่า Lizard Proof Design กันบ้าง แต่ก่อนที่ผมจะไปแกะเนี่ย ขอบอกก่อนว่ารุ่นนี้นะครับ คอยล์ร้อนแผงเป็นแบบทองแดงนะครับ ไม่ใช่อลูมิเนียม รุ่นนี้ KQ Series ยังเป็นแบบคอยล์ทองแดงอยู่นะ ไอวัสดุเป็นยังไง เหล็กบาง โอ้แข็งแรง ใช้ได้เลยนะ เรื่องความทนทานเนี่ยผมไม่กลัวอยู่แล้วนะแต่ไปแกะให้ดูดีกว่าว่าไอตัว Lizard Proof เนี่ย หน้าตาเป็นยังไง ชอบมากเลยนะ บางทีก็เป็นจุดเด่นเล็กๆน้อยๆที่ไดกิ้นใส่ใจแล้วมันดีอ่ะหลังจากที่ผมแกะตัวฝาครอบออกมาแล้วครับนี่ผมจะให้ดูว่ามันป้องกันจิ้งจกยังไงทุกคนดูตรงนี้นะ เห็นไหม ตรงขอบนี้นะ เดี๋ยวดูตรงสายไฟตรงนี้นี่ มองเห็นหรือเปล่า ดำๆตรงนี้เนี่ย กล้องมันเข้าไปไม่ถึงนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ย ตรงนี้มันคือสายไฟใช่ไหมนี่สายไฟ แต่ว่าตรงนี้จริงๆปกติต้องมีรูใหญ่ๆ เห็นป่ะ อันนี้เขาจะซีลไว้ชั้นหนึ่ง ซึ่งมันจะทำให้ไม่สามารถมีตัวอะไรเข้ามาได้ และดูตรงจุดอื่นนะครับ ปกติตรงนี้มันจะมีฝาครอบถูกไหม ถ้ามีฝาครอบปิดตรงนี้มันจะชิดหมดเลยทุกคน ไม่มีทางที่จิ้งจกจะเข้าได้เลย นี่ข้างในเขาปล่อยไว้แบบนี้ เพื่อให้ระบายความร้อนอีกช่วงหนึ่งนี่เห็นไหมอ่ะเดี๋ยวลองดูอีกฝั่งหนึ่งนะ ทุกคนลองดูนะครับ ฝั่งนี้เห็นปะครับ เห็นไหมที่ผมชี้ตรงนี้นี่ สายไฟพอออกมาเนี่ย มันมี เขาเอาเหมือนยางหุ้มเอาไว้ให้มันไม่มีรูเข้าถ้าสังเกตดีๆ นี่ เห็นไหมครับแล้วตรงนี้ก็จะไม่มีทางเข้าของ สิ่ง มีชีวิตอะไรได้เลย โห คือ งานเนียนมาก งานเนียนมากงานเนียนมากอันนี้คือดีมากนี่ป้องกันดีมาก อ่ะนี่นะครับที่ผมบอกว่าเมื่อกี้เราเปิดฝามาใช่ป่ะถ้าสมมุติว่าเราปิดฝาไปอย่างนี้ใช่ไหม ไอ้ตรงที่ผมบอกว่ามันกันจิ้งจกอ่ะมันก็จะถูกฝาเนี้ยครอบไว้แล้วมันก็จะไม่สามารถมีสิ่ง มีชีวิตใดๆเข้าไปได้เพราะว่าไอ้ตรงมุมฝั่งนี้ก็ไม่มี ใช่ไหมไอ้ตรงฝั่งนี้ก็ไม่มีเพราะว่าไอ้ตรงสายไฟที่มันจะลอดออกมาได้หรือเป็นเส้นทางที่ตัวสัตว์สิ่งมีชีวิตเนี่ยจะเข้าไปเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเข้าไปทางไอ้ตรงรูของสายไฟเนี่ยแต่อันนี้เขาใช้ฉนวนหุ้มไง ใช่ป่ะมีฉนวนหุ้มอีกทีนึงคือเขา ออกแบบมาแล้วก็เหมือนใส่ใจในรายละเอียดอ่ะค่อนข้างดีนี่คือสิ่งที่เป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งของทางไดกิ้นเลยนะครับรุ่นนี้ Max Inverter Star Series นะ อ่ะโอเคแล้วเดี๋ยวเราจะไปติดตั้งกันแล้วแล้วเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าหลังจากที่เราติดตั้งเสร็จเนี่ยใช้งานจริงเป็นอย่างไรความทนทานเป็นอย่างไรความเงียบเป็นอย่างไรความเย็นเป็นอย่างไรฟังก์ชันอะไรที่มันเจ๋งๆผมจะพยายามบอกทุกอย่างแกะทุกอย่างของแอร์รุ่นนี้ให้ทั้งหมดสำหรับทุกคนที่ชอบเลยครับ ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับจริงๆมันเสร็จตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับแต่ว่าเมื่อวานผมติดธุระเลยจะมารีวิววันนี้ นี่อยู่ข้างหลังผม Daikin Max Inverter Star Series นี่รุ่นนี้ KQ นะ FTKQ-Y Series เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆดีกว่าเดี๋ยวได้ทุกคนตัวข้างบนนี้นะครับไม่ใช่ตัวข้างล่างนะตัวข้างล่างนี่คือ Mock up ที่ผมเอาไว้ถ่ายคลิปแต่ตัวข้างบนนี่คือตัวที่ใช้งานจริง เดี๋ยวไปปีนดูดีกว่าครับว่ามันเป็นยังไงบ้างและเดี๋ยวผมจะ บอกเกี่ยวกับตัวเมนูบนรีโมทด้วยว่ามันทำอะไรยังไงแบบไหนกันบ้างนะ โอเคไหมแต่ก่อนอื่นไปดูใกล้ๆกันดีกว่าครับ อ่ะและนี่ก็คือ Air Daikin Max Inverter Star KQ Series นะที่ได้ฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 แบบ 1 ดาวเขาบอกว่าค่าไฟเฉลี่ยต่อวันเพียงแค่ 19.25 บาทเท่านั้น ประหยัดกว่าเดิมคุ้มเกินเบอร์จริงๆโหดู ลมเย็นมากที่ออกมาเนี่ยลองเคาะฟังเสียงไว้กับผมแล้วกันนะ นี่
โคตรแข็งแรงเลย ลองดูข้างในดีกว่า นี่เปิดเข้ามาเลย ปึ้ง อ่ะหน้าตาข้างในจะแบบนี้ นี่เดี๋ยวผมจะพูดถึงอันนี้หน่อย นี้ตอนแรกผมไม่ได้พูดถึงนะสำหรับตัวนี้นะครับ ตอนที่ซื้อมาเนี่ยเขาจะมีแผ่นอันนี้แถมมาให้ด้วยนะ นี่ก็คือตัว Air Quality Filter นะครับ หรือก็แผ่นกรองที่เป็นยิ่งกว่าการกรองฝุ่นนะ มันสามารถกรองฝุ่น PM 2.5 ได้และเคลือบสาร Enzyme Blue ด้วยเห็นไหม เห็นสีฟ้าๆนี่ไหมครับ นี่เป็นสาร Enzyme Blue นะ ที่ช่วยยับยั้งแบคทีเรียเชื้อโรคและดูดซับกลิ่นไม่พึงประสงค์ คือไอตัวนี้เลย เขาจะแถมมาให้เรา 2 ตัวนะครับในถุงคราวนี้พอเราติดตั้งเสร็จเนี่ยเราก็ต้องให้ช่างเนี่ยมาใส่ให้ตรงนี้ให้เรานะครับ นี่ Air Quality Filter เท่มาก ผมจะดูนี่ลองดูตรงนี้นี่ผมจะลองปิดให้นะ เวลาเอาขึ้นมันเอาขึ้นง่าย นี่ผมจะปิดแบบมือเดียวให้ดูนะครับ ว่ามันง่ายแค่ไหนปึ๊บเห็นไหมอ่ะดูอย่างนี้ดูอย่างนี้อ่ะผมจะปิดมือเดียวปึ๊บปึ๊บโอ้โหมือเดียวปิดได้ แล้วไม่ต้องกลัวว่ามันจะแบบหักเลยเพราะว่าวัสดุมันดีมากไง โอ้โห โอ้เจ๋งว่ะ
สำหรับรีโมทของมันมีอะไรบ้างอย่างแรกเลยนะครับนี่เพิ่ม on off ปุ่มปิดเปิด อันนี้เป็นปรับอุณหภูมิ อันนี้พัดลมแรงลมนะครับ อันนี้ปรับโหมด cool fan dry เนาะ อันนี้สวิงขึ้นลง เราไม่พูดถึง อันนี้ quiet คือเปิดให้คอมเพรสเซอร์ทำงานเงียบกว่าเดิมนะครับ และนี้ก็เป็น Econo ปรับโหมด Eco คือประหยัดพลังงานนะครับ ส่วนอันนี้ Powerful ที่เขาบอกว่าเย็นเร็วทันใจนี่อันนี้ปุ่มนี้นะครับ เป็นนักกล้ามอยู่นี่ ส่วนอันนี้ Comfort Comfort นี่คือตัวที่ผมบอกว่ามันจะส่งลมเลียเพดานนะครับ อันนี้เลย ส่วนนี้ปุ่มโมอันนี้จะเป็นล้างทำความสะอาดตัวเอง แล้วก็ on off ตั้งเวลาเปิดปิดได้ด้วยนะแล้วก็มีปุ่ม cancel จะยกเลิกอะไรก็ตามนะครับสำหรับอันนี้จะมีอยู่ให้กดคำว่า comfort เนี่ย2วิค้างไว้ มันจะสามารถปรับไฟที่แสดงสถานะตรงตัวแอร์ได้ บางคนอาจจะเวลานอนปุ๊บไม่ชอบให้มีแสงไฟเลยนะครับ ก็สามารถปรับให้แสงมันหายไปได้ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะ โดยการกดปุ่ม comfort ค้างไว้ 2 วิคราวนี้มันจะขึ้นไฟคำว่า LED ตรงนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็มีเลข1แล้วก็มีตัว H ตัว H นี่คือ High คือไฟสูง
ตอนนี้ไฟจะเป็นแบบนี้ คราวนี้ผมจะปรับมันโดยการกด Comfort อีกทีหนึ่ง ให้มันไปกระพริบที่ตัว H นี้แล้วผมปรับให้เป็น off เห็นไหมครับโดยใช้ปุ่มอุณหภูมิเนี่ยปรับขึ้นลงปรับเป็น off ปุ๊บแล้วผมก็จะกด comfort อีกทีหนึ่ง ปุ๊บเห็นไหมคราวนี้ไฟแสดงสถานะดับไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเอาใหม่คราวนี้ผมจะปรับเป็น แบบ L คือ low บ้างกดเข้าไป จะมีไฟมาเบาๆน้อยๆเห็นไหมไฟเบาๆ ลองกลับไป High ดูซิ อันนี้ถ้าเป็น High ก็จะสว่างขึ้นนี่สำหรับคนที่ไม่ชอบให้แสงไฟมันแยงตาตอนนอนนะครับสามารถปรับได้นะแต่ของผมขอปรับเพราะว่าไม่มีปัญหากับเรื่องนี้ โอเคไหมเสร็จแล้วถ้าเราจะยกเลิก หรือว่าจะออกจากโหมดนี้ให้กด cancel 2 ที กด 2 ทีมันก็จะกลับมาสู่โหมดปกตินะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมอยู่ในโหมด Comfort อยู่แต่ว่าผมจะกลับมาเปลี่ยนเป็น โหมด Powerful ก่อนแต่ก่อนที่จะเป็น Powerful เนี่ยผมขอปรับเป็นสวิงธรรมดาได้ไหม นี่พอผมปรับเป็นสวิงธรรมดาปุ๊บ Comfort ก็จะหายไปถูกป่ะ แล้วตอนนี้บานสวิงมันก็กำลังทำหน้าที่ของมันอยู่ ค่อยๆ เห็นไหมครับบานสวิงมันค่อยๆปรับอยู่นะ ตามนี้แล้วเดี๋ยวผมจะให้มันอยู่นิ่งๆก่อน คราวนี้ผมจะทดลองให้ดูว่าแรงลมมันแรงมากแค่ไหนโดยการที่ผมจะปรับ ให้มันเป็น ลมแรงที่สุดก่อนซึ่งลมแรงที่สุด รุ่นนี้สามารถทำได้ถึง5 step นะครับ6 step ด้วยซ้ำแต่อันนี้มันเป็น5ขีดแล้วก็จะมีแบบ auto แล้วก็จะมีแบบเงียบด้วยอีก2 step โอ้จริงๆเป็น7 step อ๋อจริงๆมัน6แหละแต่มันมี auto อยู่อันนึงเนาะ เดี๋ยวผมจะปรับให้มันเป็นลมแรงก่อนนะครับ ตอนนี้แรงลมมาเต็มๆเลย โดนตัวผมเต็มๆอย่างเย็นอันนี้ผมจะวางเอาไว้ก่อนผมจะลองให้ดูว่ามันลมแรง เท่าไหร่ โดยการที่ผมจะเปิดอันนี้ แล้วผมจะใช้ตัวนี้ในการวัดค่า ห่างจากตัวแอร์ประมาณ50 เซนลมแรงสุดจะอยู่ที่ประมาณ 15.1 ระยะของผมอยู่ที่ประมาณ50 เซนจากตัวเครื่องนะครับ คือลมแรงมาก เดี๋ยวลองเทียบกับถ้าเป็นลมเบาสุดล่ะ สัก1ขีดล่ะ ปรับ1ขีดดู นี่คือ1ขีดนะครับ ระยะเท่ากัน ขนาด1ขีดเนี่ยตอนนี้แอร์เงียบมากนะทุกคน ประมาณ10กิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะก็คือลมแรงอยู่นะ ลมแรงเลยนี่ สำหรับความแรงของลมผมว่าผ่านนะแล้วเดี๋ยวคราวนี้ผมจะลองโหมด powerful ซึ่งโหมด powerful เนี่ยมันจะทำหน้าที่ปล่อยลมได้แรงมากกว่าเดิม จากเมื่อกี้ตรง5ขีดเนี่ยมันได้ประมาณ15กิโลเมตรต่อชั่วโมงถูกต้องไหม คราวนี้ผมจะเปิด powerful เลยนะ พอกด powerful ปึ้ง มันจะกลายเป็นรูปนักกล้ามขึ้นมาทันที แล้วลมมันก็ออกมาแบบรุนแรงมากๆ อ๋อแต่ลมเย็นนะเย็นแต่ว่าเย็นแบบไม่แสบผิวนี่แปลกเหมือนกันเนี่ยชอบจริงไดกิ้นอ่ะเย็นแบบหรูหราเนอะเย็นสบายไม่แสบผิวเท่าไหร่ ผมจะลอง ที่ระยะเท่ากันนะครับ ขึ้นถึง16เลยนะ จะมีช่วงจังหวะ 16.4 16.8 เลยนะก็คือจะแรงขึ้นกว่าเดิมอีกประมาณ 16.4 16.8 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่ถือว่าแรงมากนะครับ โอ้โห โอ้แจ๋วอะแล้วเดี๋ยวคราวนี้ผมจะมาลอง powerful mode นะครับดูซิว่ามันจะทำงานประสิทธิภาพเป็นอย่างไรโดยตอนนี้เนี่ย ผมมีเครื่องวัดอุณหภูมิอยู่ที่ตรงนี้ตอนนี้เที่ยง 22 นาที 32.6 องศา 32.0 นะผมจะกด powerful mode ไปเลยตอนนี้อยู่ที่ comfort อยู่นะผมจะปรับลม อีกนิดหนึ่ง แล้วก็กด powerful mode ตอนนี้ผมกด powerful mode เข้าไปแล้วนะครับรอดูนะนี่ประมาณ 22 นะตอนเที่ยงแดดเปรี้ยงๆเลย 31.1 องศา ผมจะเอาตัววัดอุณหภูมิมาจ่อที่ตัวแอร์ดูซิว่ามันจะทำความเย็นลงได้มากแค่ไหน นี่ที่ผมพูดไปปุ๊บตอนนี้มันขึ้นมาเป็น 23 แล้วอันนี้เราคร่าวๆเอาดูแล้วกันเนาะดูที่ 30.08 เมื่อกี้ตอนนี้เป็น 28.2 แล้วนะครับ ลองดูกันไปดูซิว่าผ่านไปสัก1นาทีมันจะลงไปได้แค่ไหนจากเมื่อกี้ประมาณ 31 ใช่ไหม นี่ลงมา 24.8 แม่งโคตรเร็วเลย 22.6 เดี๋ยวทุกคน รวดเร็วมากจาก 31 นะเนี่ยยังไม่ถึง1นาทีเลย 21 เอาแล้วเกิน 10 องศาไปแล้ว นี่ยังไม่ถึง 1 นาทีนะครับ ดูนาฬิกานะครับ เที่ยง 23 เท่านั้น 20.1 อ่ะผมจ่อยังไง เดี๋ยวให้ดูหน่อย ผมจ่อแบบนี้นะ จ่อแบบนี้ อ่ะ ตัววัดอุณหภูมิ อ่ะ ตอนนี้เที่ยง 24 โอเคแล้ว ผมจบแค่ตรงนี้ถือว่า 1 นาที เหลือ 19.1 นะครับ ตรงเอานี่นะ เพราะว่าผมเอานี้วัดนะ ต้องดูที่ตัวนี้นะครับ ตอนนี้เป็น 18 แล้วด้วยอีก อ่ะ นับว่า 1 นาทีอ่ะ ลดลงได้มากกว่า 10 องศาตามที่เขาเคลมไว้เลยนะครับสำหรับตัว powerful mode ตอนนี้หน้าผมชามากๆเลยครับ เพราะตอนนี้แอร์มันจ่อที่หน้าผมสุดๆ ไปเลยสำหรับ Daikin นี่แค่ KQ นะ แอร์ประหยัดไฟเบอร์ 5 แบบ 1 ดาวทำได้ขนาดนี้สุดยอดมาก มีอะไรอีกสำหรับห้องของผมตรงนี้แล้วพอใช้โหมดนี้ตัวลมเนี่ยมันจะพุ่งลงไปเฉียงๆแบบตรงนี้เลย เดี๋ยวผมให้ดู มันจะพุ่งตกไปตรงนั้นที่ลูกผมกำลังนั่งเล่นเกมอยู่ตรงนั้นนะครับ จะตกไปสู่แถวๆตรงนั้นนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ย ผมจะทำงานปกติผมจะทำงานอยู่ตรงนี้ และลูกสาวผมก็จะเล่นอยู่ตรงนั้น แอร์ตัวเก่าของผมเนี่ยมันจะส่งลมไม่โดนผมตรงนี้ ก็จะไปโดนลูกตรงนั้น มันจะไม่ทำอย่างอื่นได้เลย ยิ่งถ้าเปิดสวิงมันก็จะโดนทั้งคู่เลย นี่คือจุดที่ผมไม่ได้ชอบเลย แต่รุ่นนี้ มันสามารถส่งลมเลียบเพดานให้มันไปตกกำแพงนู้นได้เลย ซึ่งปกตินะครับ ผมก็จะมานั่งเล่นอยู่ตรงนี้กับลูก โดยที่ผมจะนั่งดูทีวี ส่วนลูกก็จะนั่งเล่น iPad ของเขาอยู่ตรงนี้ แล้วลมอ่ะมันก็จะโดนมาตรงนี้ ตอนนี้หนูโดนลมไหมลูกหนาวไหม
โดน โดนเต็มเต็มเลย
โดนเต็มๆใช่ไหม ชอบไหม ฮะ ตอนที่มันร้อนๆก็ชอบแหละใช่ไหม แต่ตอนที่มันหนาวๆแล้วมันไม่ชอบใช่ป่ะ
ใช่
นี่แหละคือประเด็นครับ นี่มันคือปัญหาของแอร์รุ่นเก่าที่ผมเคยใช้แล้วมันไม่โอเค แต่วันนี้พอผมมีไอ้เจ้าโหมดนี้เนี่ยคือโหมด Comfort เนี่ยตรงนี้ เนี่ย เดี๋ยวผมจะกดเข้าไปเลยนะครับ โหมดนี้ เป้ง อ่ะ ตอนนี้ผมกดเข้าไปแล้วนะครับ ตอนนี้ตัวเครื่องก็จะกำลังทำงานปรับ ลมขึ้นไป เรียบร้อย ตอนนี้ตัวผมไม่โดนแล้ว น้องพาวโดนไหมลูก โดนลมไหม
ไม่โดน
ฮะสบายขึ้นไหม
ไม่โดน โดนแค่แถวๆนี้
ตรงนี้โดนไหม
โดนอยู่นิดเดียว
ตรงนี้ก็ไม่โดนนะ แต่ตรงนี้ไม่โดนแล้ว ตรงตัวเราไม่โดนเลยใช่ไหม คราวนี้ก็จะเหลือแต่ไอเย็นอย่างเดียว นี่คือสิ่งที่ผมบอก เพราะว่าเรามีลูกเล็กใช่ป่ะครับ หรือบ้านไหนที่มีผู้สูงอายุ หรือไม่ชอบให้แอร์โดนโต ไอโหมดเนี่ย มันเขียนว่า Comfort แต่จริงๆชื่อโหมดมันคือ Coanda Airflow มันเจ๋งมากๆ แทบจะบอกได้ว่าผมซื้อรุ่นนี้มาเพราะไอโหมดนี้โดยเฉพาะเลยก็ได้นะ เพราะว่ามันเหมาะกับห้องกับ Activity ที่พวกผมทำอยู่ประจำทุกๆวันนะครับ ซึ่งโอ้โห มันดีมากๆ อ่ะ โอเค ตอนนี้เหลืออะไรอีก ไล่ความชื้นล้างทำความสะอาดตัวเองตอนนี้แอร์มันยังสะอาดอยู่อาจจะกดใช้แล้วมันไม่เห็นผลเนาะ ก็จะเหลือตั้งเวลาเปิดปิดเขาบอกว่าสามารถตั้งเวลาเปิดปิดได้สูงสุด 12 ชั่วโมงนะครับแล้วก็ รุ่นนี้สวิงละกันสวิงจะสวิงได้แค่ขึ้นลงเท่านั้นนะครับจะสวิงซ้ายขวาไม่ได้นะสำหรับ FTKQ รุ่นนี้นะครับ ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วสำหรับตัวชุดคอยเย็นหรือชุดภายในนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูที่คอยร้อนกันบ้างดีกว่าว่ามันเสียงดังแค่ไหน และนี่ก็คือชุดคอยร้อนนะครับตัวของผมนี่ 15,000 BTU นะตัวมันอาจจะดูใหญ่ขึ้นมานิดนึงถ้าเป็นตัว 9,000 หรือ 12,000 เนี่ยมันจะตัวเล็กกว่านี้และเสียงก็อาจจะเงียบกว่านี้แต่อันนี้ก็ถือว่าเงียบนะทุกคนลองฟังดูอันนี้กำลังบูตนะเพราะว่าตัวข้างในตอนนี้ผมเปิด powerful mode อยู่นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ตัวเครื่องข้างนอกเนี่ยจะทำการบูตหนักมากซึ่งเสียงการบูต ประมาณหนึ่งแต่ผมว่าเงียบอะเพราะว่าโอ้โหผมไม่แน่ใจว่าทุกคนได้ยินหรือเปล่านะครับ ลมร้อนออกมา เงียบมากวัสดุเป็นไง โอ้โห นี่ สุดยอดจริงๆหนาแข็งแรงเงียบ สะใจ โอ้ถูกใจเลย Daikin Max Inverter Star KQ Series ทำได้ขนาดนี้บ้าไปแล้วเดี๋ยวมาดูตรงนี้สิ เป็นทองแดงนะครับแผงคอย นี่ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Air Daikin Max Inverter Star Series อันนี้แค่ KQ Series นะ Air Inverter ตัวถูกที่สุดของ Daikin ยังทำได้ขนาดนี้ยิ่งถ้าเป็นรุ่นสูงไปกว่านี้มันจะทำได้ยิ่งกว่านี้อีกแต่อันนี้ก็เหมาะกับผมมากๆแล้วเพราะว่าเงินถุงเงินถังเราก็ไม่ได้มีเยอะแยะมากมายใช่ไหมครับลูก ใช่ไหมเห็นไหมอันนี้คือ activity ที่ วันปิดเทอมลูกสาวก็จะมานั่งเล่นอยู่ตรงนี้ผมก็จะทำงานอยู่ตรงนู้น หรือบางทีเนี่ยผมก็จะมานั่งดูทีวีกับลูกสาวอยู่ตรงนี้ นี่คือสิ่งที่ผมชอบ Air Daikin Max Inverter รุ่นนี้ KQ Series ตอบโจทย์ครอบครัวผมมากๆบอกเลยว่ารุ่นนี้เอาไป 5 กะโหลกจริงๆสำหรับคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปป้ายยาพวกคุณก็ได้ที่มี Activity แล้วชอบคล้ายๆกับผมนะถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกด
ไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง
Air Service ของเราด้วยนะเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปดีๆแบบนี้นำเสนอสิ่งดีๆแบบนี้ให้ทุกคนต่อไป และเดี๋ยวเราแยกย้ายกันไปทำหน้าที่ของตัวเองกันต่อดีกว่านะครับหนูทำอะไร
เล่นเกม
เล่นเกมเดี๋ยวป๊าป๊าก็ไปทำงานต่อเนาะยังไงก็เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อน
บุยบุย
บุยบุย